วัดมังกรกมลาวาส ป่ายหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ วัดมังกรกมลาวาส วัดมังกรกมลาวาส
ทำบุญไหว้พระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง
เห็น
ซื้อชุดทำบุญไหว้พระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง
วัดมังกร
ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามดวงเดินตามลูกศรสีฟ้าทำบุญไหว้พระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลง
เป็นพระสังฆจายทางด้านหน้า นี่เป็น จตุโลกบาล มีใครบ้างท้าววิรุฬหกทิศใต้ ท้าววิรุณปักษ์
ทำบุญลง ดวงเดินตามลูกศรสีฟ้า เดินตามลูกศร ทำบุญลง ดวงเดินตามลูกศรสีฟ้าพระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลือง ทำบุญลง
นี่
ตามใบสีแดงแล้วปัดตัว12 ครั้งทำใจไม่ต้องปัดตัวเดี๋ยวแล้วผ่านด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัว12 ครั้งทำใจไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัว1 2 3ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้าครับ แล้วปัดตัว1 2 3ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัว1 2 3ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้า อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัว1 2 3ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วผ่านด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดตัว1 2 3
ก็ยัง ได้อยู่ มองกล้อง วัดมังกรกาลนาวาสช่วงนี้ ลูกยังมาไม่ได้แล้วก็ แอบมาก่อน หน้าใสเลย โคมไฟสวยงาม
อ๋อได้ค่ะ
<laughs>